ครับก็กราบสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมก็จะมา แนะแนววิธีการเปลี่ยน รีโมทครับ เปลี่ยนแบตรีโมท แบตรีโมทมันอ่อน เวลากด เปิดประตูมัน ไม่ออกอย่างนี้ไม่ต้องไปตกใจนะครับ หรือว่าถ้าได้ปีกว่าๆก็เพราะเราใช้อยู่ทุกวัน แบตมันก็จะอ่อนจะเสื่อมนะครับ ผมก็ไปซื้อแบตใหม่ มาจากโลตัสครับ ซื้อแบตใหม่มาจากโลตัส ราคา55 บาทครับ55 บาทได้ก็4ก้อน55 บาท4ก้อนแบบแบนนะครับแบน ก็เท่ากับเหรียญสลึงเนี่ยครับ เท่ากับเหรียญสลึง ก็ได้4ก้อนนี้ก็ใช้ได้เป็นอีกนานครับอีกนานนะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูวิธีเปลี่ยนครับง่ายๆครับ ไม่ว่าเป็นยี่ห้ออะไรก็คงไม่เกินความสามารถของท่านจะได้นะครับ อันนี้ผมก็ มันมีพวงกุญแจวิธีเปิดก็ง่ายๆครับ ผมจะเปิดให้ดูนะครับ ว่า มันเปิดยังไง ง่ายๆครับ ง่ายๆ ก็ถอดสลักออก ถอดสลัก ถอดสลักออก ไอ้ตรงท้ายนี้มันก็จะมี ตรงท้ายนี้ก็จะมี กุญแจครับ ดอกกุญแจนะครับที่เป็นดอกกุญแจ เราก็ดึงออกมา ดอกกุญแจเนี่ย ที่เป็นเนี่ยดึงออกมาครับดึงออกมา ถ้าแบตหมดก็ เสียบ เปิดประตูก็ได้ ทุกคัน ทุกรุ่น ต้องมีดอกกุญแจ เสียบหรือซ่อนอยู่ข้างในครับ จะมีดอกกุญแจนะ เปิด ออก เป็นฝาครอบครับเปิดออกมาปั๊บ วิธีเปิดออกมาง่ายๆครับ ดอกกุญแจ ก็มันจะมีปุ่ม เห็นไหมครับเพื่อนๆ อุปกรณ์ก็ไม่มีอะไรมากเอาไว้เปิดสักไรเปิด นี่ครับ มันมีเดือยเล็กๆก็ดันมาครับ ดันมานะ เดี๋ยวนิ้วเรานี่แหละดันมา ดันมาปั๊บ ดึงเข้ามาหาตัวเองดึงเข้ามาหาตัวเอง ก็ถอดออกมาง่ายๆถอดออกมาในวิธีนี้ ถอดออกมาปั๊บ พอกลับข้าง มันอยู่ทรงนี้ ลักษณะนี้ ถอดออกมาก็กลับข้างกลับข้าง กลับข้างก็จะอยู่ในแนวนี้ครับ อยู่ในแนวนี้แล้วก็งัดครับ จับนิ่งๆแล้วก็ ตัด นะครับ ผมเปิดออกมาแล้ว เห็นไหมครับ พอเปิดออกมามันก็จะเห็นปุ่ม นะครับ ก็แกะฝาตรงนี้ก่อน แกะฝาปิดพลาสติกเนี่ย ฝาครอบครับฝาครอบดำๆออกมาครับ แบตก็ หลุดออกมานะครับแบนๆครับ แบนๆด้านบนนี้ อย่าลืมนะครับ นะครับเป็นอย่างนี้ ออกมาปั๊บ แบต ขนาดครับ ขนาดเขาก็เขียนบอกขนาดอยู่แล้วว่า10 วัตต์ถ้าไปเปลี่ยนที่ร้าน ก็จะประมาณ150หรือ200เราก็ไม่ต้องไปเสียตังค์ แบตเก่าก็ทิ้งไป แบตใหม่ก็ ครับเพราะว่า CR นะครับ รุ่น เซเว่นก็มีครับเซเว่นก็มีเซเว่นก็น่าจะ50หรือ55เหมือนกัน CR ครับ รุ่น CR Z ตาก็ไม่ค่อยดี รุ่น CR มี Z 2025 เห็นไหมครับ CR 2025 คือเบอร์นะครับ ขนาด จะแบนเท่ากัน ถ้า CR 2016 หรือ 18 อะไรก็ว่ากันไป 15 ก็มี อันนั้นก็คือความหนาครับความหนา จะหนาขึ้น 2025 นี้จะแบนนะครับจะแบนกว่า ก็ใส่เข้าไปเหมือนเดิม อย่าลืมข้างนี้คือบวกครับ บวกจะอยู่ข้างบน ลบจะอยู่ข้างล่างนูนๆนะครับ ข้างล่างจะนูน จะเป็นลบ ก็ใส่เข้าไปเหมือนเดิม เด็กก็ทำได้ผู้หญิงก็ทำได้ครับง่ายๆเป็นแนะแนววิธี ครับง่ายๆไม่ต้องไปเสียตังค์มากกว่ามันจะพอดีครับ ถ้าตรงรุ่นของมันก็จะพอดี ถ้าเป็น16 18 15แล้วว่าไปมันจะหนากว่า จะหนากว่า แล้วก็นำฝาครอบ มาปิดเหมือนเดิมครับ ก็กดเข้าไปเลยครับ กดเข้าไปอย่างเงี้ย ไม่ต้องกลัวพังครับแข็งแรง กลัวพัง กดเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ โอเคเห็นไหมครับ ของผมมันเป็นมาด้า2ของโตโยต้าก่อนนี่อะไรก็ อาจจะไม่ยากครับ พอดูรุ่นแบตเอา ถอดดูแล้วก็ไปเทียบดูที่ร้านค้า ก็ไปซื้อมาใส่ได้ บางทีแบตของแต่ละรุ่นมันอาจจะไม่เท่ากันนะครับ แต่แบตจะเป็นคล้ายๆกันนะครับ คล้ายๆเป็นลูกตุ้มก็มี ลูกตุ้ม เหมือนเม็ดกระดุมครับ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยแล้วนะ แล้วเราก็ ใส่เข้าไปเหมือนเดิม ครับ ประกบเข้าไป ประกบเข้าไปเหมือนเดิม นี่ครับ ถ้าใส่ไม่ถูกทาง ไม่ตรงด้าน ก็จะไม่เข้าหรอกครับ แล้วก็ประกบเข้าไปเหมือนเดิม ง่ายๆครับ ผู้หญิงก็ทำได้เด็กก็ทำได้ครับ ไม่เกินความพยายาม ของพี่น้องไปได้ครับ แล้วก็กดนิดนึง กดนิดนึงนะครับ กดที่แล้วก็ เสียบดอก กุญแจเข้าไป เรียบร้อยครับ เสียบดอกกุญแจเข้าไปปั๊บ ก็ง่ายๆครับ ถ้ามีแบบมีฝาครอบครับถ้ามีแบบมีฝาครอบก็ ใส่เข้าไป ฝาครอบ ผมก็จะมีฝาครอบเป็นแคปล่า ฝาครอบ ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปอย่างนี้ครับ ก็เรียบร้อยแล้วครับ เรียบร้อย ไม่ถึงนาทีหรอกครับนาที2นาทีเสร็จ วิธีการเปลี่ยนแบต ทุกรุ่น ทุกยี่ห้อ คุณเปลี่ยนเองได้ประมาณปีกว่าก็สมควรเปลี่ยนเหมือนแบตนั่นแหละครับแบตรถยนต์ อย่าให้มันหมด ถ้ามันหมดมันก็ จะ ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ ครับ ก็ใส่ พวงกุญแจเข้าไปเหมือนเดิม พวงกุญแจก็นี่แหละครับ สักลายเล็กๆก็หมุนตรงนี้ สักลายก็ดูปาก แบบปากแฉก ปากแบน มันมีหลายอย่าง <coughs> มีหลายอย่าง เพื่อนๆลองทำดูไม่ต้องไปเสียตังค์มากเพราะว่ารู้ว่าแบตเราอ่อนมันกดไม่ออก กดไม่เปิดก็เตรียมไว้ส่วนมากก็จะมี2อัน นะครับลองเปิดดูว่างๆก็เปิดดูได้ ถ้าแบตหมดก็ที่โลตัสมีขายแล้วก็เซเว่นมีขาย ไปเทียบขนาดเราเปิดดูว่าแบตเราขนาดไหนส่วนมากผมใช้ของ National ของ National มันจะ แบตเขาจะ ดีมาตรฐานหน่อย ของเซเว่นก็ประมาณ50 55 50หรือ55 บาท จะได้ก้อน2ก้อนเนี่ย ก้อนเดียวก็มีนะครับ55 บาท ผมซื้อที่โลตัสลองดูครับขนาดเดียวกัน เท่ากัน รุ่นเดียวกัน มี4ก้อน CR 2025นะ CR 2025ของ Mazda แล้วก็ดูแต่ละรุ่นอาจจะไม่เท่ากันนะครับ ความหนาความบางของแบต นะครับ ผมจะใช้ในกระดูกนี้เท่ากับเหรียญสลึงครับเหรียญสลึง รุ่นนี้มันจะแบนหน่อย มี16 18 15แล้วก็น่าจะหนาขึ้น กว่านี้ มันจะนูน ใส่มันใส่ได้แต่จะได้บังคับ ผมว่าไม่แนะนำให้ตรงรุ่นดีกว่าจะได้ง่าย ครับ ก็เพื่อนๆลองดู นะครับ หรือว่านาฬิกาเหมือนกันนาฬิกาก็มีขาย แบบก้อนเล็กๆของนาฬิกาเป็นเม็ดกระดุม เล็กๆ พอสกุไลเนี่ยแกะฝาท้ายเปิดฝาหลังขึ้น แล้วก็เปลี่ยนเองได้เหมือนกันนาฬิกา เป็นของนาฬิกาครับที่ผมเปลี่ยนไปแล้ว กาที่เราใส่ครับคอร์ส แบบกันน้ำมันจะเล็กๆก็เทียบรุ่นเรา คุณก็ทำได้ทุกคนทำได้ ถ้าทำได้ก็จะได้ประหยัดค่าใช้จ่ายไป หลายบาท ก็ ขอบคุณเพื่อนๆ ทุกคนที่ติดตามและ กำลังรับชม หนุ่มอำนาจ ช่วงแบ่งปันครับแบ่งปัน แนะนำ วิธีการเปลี่ยนแบต ใช้ได้ครับ นะครับแรกๆไม่มีไฟนะครับเห็นไหมครับ แรกๆไม่มีไฟ เห็นไฟไหมครับ แรกๆไม่มีไฟนะครับ ตอนนี้มีไฟแล้ว โอเคครับ ขอบคุณเพื่อนๆครับที่ติดตามขอบคุณครับสวัสดีครับ